สวัสดีค่ะ ชื่อบุภาพรศรีค่ะ ปัจจุบันทำงานประจำอยู่ที่ระยองค่ะ ทำงานเกี่ยวกับระบบขนส่งเครื่องจักรทั่วไทยนะคะ ก็เรียกง่ายๆก็คือมนุษย์เงินเดือนนะคะ ซึ่งการเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็จะได้รับเงินที่สิ้นเดือนนะคะ ก็เวลา ของ ชีวิตอิสระของเวลาก็ไม่มีนะคะ มีน้อยมาก ถ้ามีงานได้ออกต่างจังหวัดก็ค่อนข้างที่จะยืดยาวและยืดเยื้อนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างดิฉันนะคะ วันนี้ดิฉันได้มาเจอกับบริษัทเดอะไลน่านะคะ ดิฉันอยากบอกว่า ในตัวดิฉันเองอยากบอกว่าบริษัทเนี้ย ไม่ใช่ทางเลือกค่ะ แต่ถ้าเราทำจริงๆคือทางรอดนะคะ สิ่งที่ฉันชอบในเดอะไลน่าก็คือสินค้าที่นำมาทานแล้วตอบโจทย์ ให้กับสุขภาพของดิฉันค่ะทำให้ดิฉันมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็แผนการตลาด ฟังดูแล้ว ไม่ยากนะคะ ฟังดูแล้วเข้าใจง่ายดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราได้อิสระทางเวลา ขณะที่ดิฉันทำงานประจำไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ ดิฉันยังมีเวลาทำงานเดอะไลน่าค่ะ ดิฉันพักในชั่วโมงไหนเวลาไหน ดิฉันก็สามารถที่จะโทรคุยกับเพื่อนๆได้นะคะ นี่คืออิสระทางเวลา ถ้าเราตั้งใจทำกับเดอะไลน่านะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จ อยู่ที่เราจะสำเร็จช้าหรือเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ถ้าเราสำเร็จกับเดอะไลน่าเราก็จะมีอิสระทั้งเวลาและทั้งการเงินนะคะ เราก็จะมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น นี่แหละค่ะทำไมถึงเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในบริษัทเดอะไลน่านะคะ เป็นสิ่งที่ดิฉันเข้าใจคนในครอบครัวของเดอะไลน่า เป็นคนที่มีเมตตา แล้วมีความอบอุ่น ทำด้วยใจให้ด้วยรักจริงๆนะคะ วันนี้ฉันอยากบอกว่าใครที่ยังไม่เข้ามาอยู่ในบริษัทนี้ ต้องเปิดใจเข้ามาอยู่นะคะ ความสำเร็จอยู่ที่ตัวท่านค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ upline หรือใครๆ คุณทำเร็วสำเร็จเร็ว คุณทำช้าก็สำเร็จช้าค่ะ ขอบคุณค่ะ